สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Na Black สอนซ่อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ vivo Y21 2021 นะครับ ตัวนี้มีอาการแบตเตอรี่ไม่เก็บไฟนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็ต้องใช้เข็มนะครับทำการจิ้มถาดซิมออกมาวางไว้ก่อนนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาเปิดฝาหลังนะครับตัวนี้ผมก็จะใช้ตัวจุ๊บจอนะครับ ช่วยดึงฝาหลังขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ ทำการสอดเข้าไปใต้ฝาหลังนะครับ แล้วก็ทำการเปิดฝาหลังนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการไขน็อตนะครับ เพื่อเปิดฝาบอดี้กลางนะครับ อันนี้เราก็จะไขจากด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็ไขด้านล่างนะครับ เวลาไขนะครับ ก็วางน็อตให้เป็นระเบียบนะครับ เพราะว่าจะสะดวกต่อการประกอบกลับนะครับ พอเราไขน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดฝาบอดี้กลางนะครับ เวลาเปิดฝาบอดี้กลางอันนี้ต้องค่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ที่จะติดกับตัว ฝาบอดี้กลางนะครับอันนี้เราก็ค่อยๆเปิดนะครับ วันนี้เราก็ค่อยๆแง้มออกนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้แหนบนะครับ เปิดฝาครอบเมนบอร์ดก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแกะใส่แพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็เอาวางไว้นะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็แกะสายแพรแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ทำการแกะฝาครอบเมนบอร์ดออกก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาวางไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาถอดแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เราก็ต้องจัดระเบียบโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แกะพลาสติกแผ่นสีเขียวนะครับ แกะออกนะครับผม แล้วเราก็ทำการจับโทรศัพท์ให้แน่นนะครับ แล้วก็เราก็ออกแรงดึงได้เลยนะครับ มันก็จะเหนียวนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นแบตก้อนเก่านะครับ ที่เราดึงออกนะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็นำแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ จากหลายๆคลิปที่ผมบอกนะครับ ขอให้มีมอก.รองรับมาตรฐานนะครับว่า ปลอดภัยนะครับแล้วเราก็ทำการใส่แบตเตอรี่กลับไปนะครับ อันนี้ผมเลือกใช้เป็นแบตเตอรี่ยี่ห้อ LD Power นะครับ ก็หาซื้อในแอปส้มได้นะครับ แล้วเราก็ใส่สายแพรแบตเตอรี่ให้ลงกับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับ จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่ สายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ใส่สายแพรสแกนลายนิ้วมือก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ ครอบกลับลงไปนะครับผม แล้วก็ทำการนำฝาครอบบอดี้กลางนะครับทำการครอบกลับไปนะครับ แล้วก็ไล่กดให้ทั่วๆนะครับ อันนี้เราก็ไล่กดไปทั่วๆนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการไขน็อตนะครับ กลับไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่จากด้านบนก่อนนะครับ หรือว่าท่านใดจะใส่จากด้านล่างก่อนก็ได้นะครับ ก็ไม่มีผลนะครับ พอเราไขน็อตด้านบนเสร็จนะครับ เราก็มาไขน็อตด้านล่างต่อนะครับ อันนี้พอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้กาวยางที่ 7,000 นะครับ เป็นกาวยางสีดำทาบริเวณขอบฝาหลังนะครับ แล้วเราก็นำฝาหลังนะครับทำการประกบปิดกลับไปนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาใส่ ถาดซิมนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ วิธีการสาธิตการเปลี่ยนแบตเตอรี่ vivo Y21 2021 นะครับสำหรับท่านใดนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ